อายุ 46 ปีนะฮะแล้วก็มีอาการปวดข้อเท้าขวาเนี่ยเรื้อรังเป็นมานานเลยปวดแล้วก็ไปหาหมอก็ฉีดยาไปหาหมอก็ฉีดยาทานยาฉีดยาทานยาก็หายนะแต่ว่าก็ปวดซ้ำซากเกือบทุกเดือนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปวันนี้ไปตรวจเลือดแล้วพบว่ายูริกเนี่ย 8.9 นะสูงนะปกติค่าปกติผู้ชายมัน7นะคือถ้าเกิดยูริกสูงคืออย่างนี้นะถ้าเกิดค่ายูริกสูงเนี่ยปกติเนี่ยสมมติว่ามีขวดอยู่แบบระดับอยู่แบบนี้ ถ้าเกิดยูริกเนี่ยประมาณ 6 หรือว่า 7 แบบนี้มันอยู่ประมาณแถวนี้ แต่วันนี้ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยมันมากกว่า 7 เนี่ยแสดงว่ายูริกมันสูงมาก พอสูงมากเนี่ยถ้าเกิดสูงปุ๊บเนี่ยเวลาคนไข้ถ้าเกิดยูริกสูงๆตลอดเวลาเนี่ยพอเวลากินอาหารที่มียูริกสูงเข้าไปนะเช่นสัตว์ปีกนะยอดผักหน่อไม้นะหรือว่าพวกไออาหารทะเลนะฮะก็น้ำพริกกะปิเนี่ยก็จะทำให้ไอยูริกมันล้นขึ้นมา พอล้นเนี่ยมันก็จะเกิดการตกตะกอนที่เรียกว่าไอ saturation เนี่ยหรือว่าตกตะกอนลงมาพอตกตะกอนเสร็จปุ๊บมันก็จะไปตกตะกอนตามข้อต่างๆ ก็ทำให้เกิดมีอาการต่างๆอย่างแบบนี้ได้งั้นเวลารักษากรดยูริกเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็คือลดอาการปวดอักเสบก่อนนะหลังจากนั้นก็ถึงให้กินยา พอกินยาก็คือเพื่อต้องตั้งเป้าให้ยูริกเนี่ยน้อยกว่า 6 หรือว่าน้อยกว่า 5 ลงมางั้นมันก็จะมีรูมีพื้นที่สำหรับว่าถ้าเกิดเรากินอาหารไปอะไร มันก็จะไม่ตกตะกอนมาอีกไง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา keep ไปที่ 7 8 ตลอดเวลาหรือว่า 9 ตลอดเวลาเวลาเรากินอาหารเข้าไปนิดเดียวยูริกสูงมันก็ตกตะกอนพอตกตะกอนอีกก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้เป็นหายๆแบบนี้ตลอดงั้นคนไข้เนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าได้กินยายูริกเยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องไตวายนะมีปัญหาเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยยาทุกอย่างมันมีทั้งคุณและโทษแหละมันเหมือนกับเหรียญสองด้านงั้นเวลาเรากินยาพวกนี้เราก็กินยาเสร็จก็อาจจะต้องหมั่นเช็คค่าไตกับค่ายูริกเนี่ยทุก 6 เดือนนะดูว่ามีค่าไตเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราไม่รักษาเลยเนี่ยพวกนี้มันก็จะทำให้ไตมันมีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะยูริกมันสูงมากๆเนี่ยนอกจากตกตะกอนที่ตรงข้อแล้วนะครับมันจะไปตกตะกอนที่ไต พอไปตกตะกอนที่ไตเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือเกิดไตวายนะครับเริ่มพวกนี้นะคนไข้ที่เป็นเกาต์เนี่ยมันจะมาเป็นชุดนะเรียกว่าเป็น metabolic syndrome นะก็คือชุดอะไรบ้างหนึ่งก็คือมาพร้อมกับไขมันในเลือดสูงนะอาจจะไตรกลีเซอไรด์หรือว่า LDL ก็ได้สูง อันที่2คือ ความดันโลหิตสูง อันที่3เบาหวานเนี่ยมันจะมาเป็นแพ็กเกจเลยนะบางทีนะงั้น ไม่เกี่ยวว่าจะอ้วนหรือว่าจะผอมนะบางทีถ้าเกิดมาเป็นชุดนะครับงั้นพวกนี้ก็ต้องรักษาให้อย่างดีนะครับ